อัสสลามุอะลัยกุม เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและผู้ฟังทุกท่าน ดิฉัน นางสาวปนัดดาแก้วดวงงาม ตัวแทนจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสในการกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง การเงินอิสลาม พลังขับเคลื่อนอนาคตที่ยั่งยืน การเงินอิสลาม หรือ Islamic Finance เป็นระบบการเงินที่ตั้งอยู่บนหลักชารีอะห์ หลักการทางศาสนาอิสลาม ภายใต้ศีลธรรมและความยุติธรรม ท่านผู้มีเกียรติคะ แม้ดิฉันจะเป็นพุทธศาสนิกชน แต่เมื่อได้ลองศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับการเงินอิสลาม ก็พบว่าการเงินของอิสลามนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความยุติธรรมและความโปร่งใสที่สอดคล้องกับการเงินเทียบเท่ากับระดับสากล อาทิ การไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น การยึดถือความยุติธรรม หลักการไม่คิดดอกเบี้ยหรือริบา การเก็งกำไรและการลงทุนในธุรกิจที่ไม่สอดคล้องต่อหลักของศาสนา ในมุมมองของชาวมุสลิมนั้น ถือว่าดอกเบี้ยและการเก็งกำไรเป็นการเอาเปรียบผู้อื่น โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยกว่าและอ่อนแอกว่า ทุกๆท่านคะ ในโลกปัจจุบันที่ขับเคลื่อนด้วยระบบทุนนิยม อันเอื้อประโยชน์ต่อผู้ร่ำรวยมากมี ระบบการเงินของอิสลามกลับเป็นดั่งเทียนแห่งความหวังที่ส่องแสงสว่างด้วยความโปร่งใส และเน้นการสร้างความยุติธรรมแก่ทุกคน ส่งเสริมการลงทุนในสินทรัพย์ที่จับต้องได้ และมีส่วนร่วมในเศรษฐกิจจริง ตัวอย่างเช่น การทำสัญญาเช่า การร่วมลงทุน และการซื้อขายแบบมีผลกำไร สะท้อนให้เห็นว่าการเงินอิสลามเป็นระบบการเงินที่ไม่หวังผลกำไรเกินควร และเน้นการแบ่งปันอย่างยุติธรรมเพื่อทุกคน หากพุทธศาสนิกชนอย่างดิฉัน มองย้อนกลับมาที่หลักของศาสนาพุทธ ตามหลักธรรมที่ว่า อิทัปปัจจยตา หรือหลักของความสัมพันธ์ของเหตุและผล อันสอนให้เราเข้าใจถึงความร่ำรวยและยากดีมีจนล้วนแล้วแต่มีเหตุผลให้ตัวเองทั้งสิ้น นอกจากนี้ความโลภนั้นมักนำมาสู่ความทุกข์ คล้ายกับหลักการเงินของอิสลามที่ช่วยส่งเสริมลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการเงิน เพื่อเพิ่มโอกาสให้แก่ทุกคนได้อย่างเท่าเทียม ซึ่งสอดคล้องต่อการให้ทานที่ชาวพุทธมีความเชื่อว่าเป็นการลดอัตตา เพื่อสร้างความสมดุลให้แก่สังคมนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้น การเงินของอิสลามมิได้สร้างมาเพื่อผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเท่านั้น แต่ในปัจจุบันหลักการเงินของอิสลามยังถูกนำมาประยุกต์ใช้อย่างแพร่หลายทั่วโลกในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษที่จัดตั้งกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย ประเทศญี่ปุ่นที่มีการเปิดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการเงินอิสลาม รวมถึงการร่วมลงทุนกับประเทศมุสลิม หรืออย่างประเทศไทยเราที่มีการนำมาปรับใช้ในรูปแบบของการจัดตั้งธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย โดยยึดหลักชาริยะห์อีกด้วย ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ดิฉันในฐานะของชาวพุทธ เชื่อว่าทุกศาสนาล้วนแล้วแต่สอนให้มนุษย์ทุกคนใช้ชีวิตร่วมกันด้วยความเมตตา ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน การเงินที่เป็นธรรมเองก็ถือเป็นปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีวิต และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างยุติธรรม ถึงแม้ว่าเราจะต่างชาติ ต่างศาสนา แต่เรานั้นก็อยู่ร่วมด้วยกันได้ สามารถที่จะยอมรับเรียนรู้จากกันและกัน เพื่อช่วยกันสร้างโลกใบนี้ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป สุดท้ายนี้ การเงินอิสลามเป็นมากกว่าระบบการเงินทั่วไป เพราะนอกจากจะช่วยส่งเสริมการเติบโตทางธุรกิจแล้ว ยังเน้นจริยธรรม ความยุติธรรม ความโปร่งใส และการแบ่งปันผลประโยชน์ในสังคม ทั้งมุสลิมเอง และผู้ที่มิใช่มุสลิมเอง ก็สามารถได้รับผลประโยชน์จากระบบการเงินนี้ อันช่วยสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืน และสมดุลในระยะยาว ซึ่งการเงินเองก็มิใช่แต่เพียงจำนวนตัวเลขในการจับจ่ายซื้อของ หรือดำรงชีวิตเท่านั้น หากแต่เป็นเครื่องหมายในความเมตตาของสังคม ดิฉันเชื่อมั่นว่าระบบการเงินของอิสลาม ภายใต้หลักชาริยะห์จะช่วยสร้างสรรค์เศรษฐกิจที่ดี และเป็นพลังขับเคลื่อนอนาคตที่ยั่งยืนสืบต่อไป ขอสันติสุขจงมีแก่ทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ